ให้วันที่ 17 ตุลาคมเป็นวันตำรวจ โดยในปี 2564 สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้กำหนดจัดงานวันตำรวจ ในวันที่ 17 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 โดยให้หน่วยงานในสังกัด ดำเนินงานกิจกรรมวันตำรวจ ให้สอดคล้องกับแนวทางที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดไว้ โดยจะให้มีพิธีทางศาสนา มอบประกาศเกียรติคุณแก่ภาคประชาชนและส่วนราชการ ที่มีผลการปฏิบัติงานในการช่วยเหลือ สนับสนุน ในกิจการของตำรวจ มอบประกาศเกียรติคุณแก่ข้าราชการตำรวจที่มีผลงานการปฏิบัติงานดีเด่น และ มอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรธิดาข้าราชการตำรวจ ในส่วนข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นตามสายงาน งานจราจร ได้แก่ ดาบตำรวจเกียรติศักดิ์นาเมือง
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผมต่อไปงานป้องกันปราบปราม 1 ร้อยตำรวจตรีธีรพงษ์ชาติรำ
ครับหัน หนึ่งสอง
ท่านที่สองในงานป้องกันปราบปราม สิบตำรวจเอกจักรพันธ์จันทา ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศ
หนึ่งสอง
ต่อไปเป็นงานด้านสืบสวน ได้แก่ ดาบตำรวจสาพรมกุลแก้ววรสาร ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศ
หนึ่งสอง
ต่อไปเป็นงานอำนวยการได้แก่ ดาบตำรวจวิทยาคงดีผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศ
หนึ่งสอง
ลำดับต่อไปนะครับ เป็นการมอบใบประกาศและเครื่องหมายเชิดชูเกียรติให้กับข้าราชการตำรวจที่ประพฤติปฏิบัติดีเยี่ยม ตามประมวลจริยธรรมและจรรยาบรรณของตำรวจในสังกัดสถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศจำนวน 15 นาย ครับขอเรียนเชิญท่านรองผู้กำกับ พันตำรวจโทพงษ์จรัสรัตนธรรมเมธี พันตำรวจโท นพดล แก้วชนะ ด้านหลังผู้กำกับครับ ท่านพันตำรวจโทวริศดำพลงามเชิญครับ จะมอบ4นายนะครับ พร้อมกันนะครับ ผู้ที่ได้รับใบประกาศเชิดชูเกียรติตามประมวลจริยธรรมและคุณธรรม ได้แก่ ร้อยตำรวจเอกวีรชาติชัยศรีดา ร้อยตำรวจเอกธงชัยรากสูง ร้อยตำรวจเอกนิเวศสะเทิงรำ ร้อยตำรวจเอกปรีชารักพรา
โอ้มือสี่ก็มีมือกล้อง
ต่อไปนะครับ ได้ จ่าตำรวจสาคมแก้วคุณวรสารจ่าตำรวจบัณฑิตเอี่ยมศรี จ่าตำรวจสร้างเกียรติหงขจร จ่าตำรวจพานุวัฒน์โนนทรายเชิญทั้งสี่ท่านครับ
หนึ่งสอง
ท่านต่อไป จ่าตำรวจวรุณทิพย์ทองสุข สิบตำรวจเอก นันทพลคำละอ สิบตำรวจเอกจักรพันธ์จันทา เชิญครับ สิบตำรวจเอกพรศักดิ์พลศรี
หนึ่งสอง
เรายืนหยัดปกป้องเธอ ธรรมาภิบาลมุ่งมั่นเป็นทุนเพิ่มพูนแรงหนุนสังคม หน้าที่ทุ่มเทด้วยศรัทธาพี่น้องปวงประชาจึงเป็ สุขสม ตำรวจเราคือมืออาชีพน่าชื่นชมอยู่ในใจของสังคม ตลอดเวลา มาเถอะเพื่อนของเราตำรวจสังคมเจ็บปวด
และสองท่านสุดท้ายนะครับ สิบตำรวจโทสุกลินเขาแก้ว สิบตำรวจโทไกรวิทย์หงประสิทธิ์
สร้างสังคมสมบูรณ์ให้ลูกหลานสร้างบ้านเมืองปลอดภัยให้ร่มเย็น
ครับขอเชิญท่านที่รับใบประกาศนะครับเชิญถ่ายรูป
เดี๋ยวนะครับ
เชิญเข้าแถวด้านหน้าครับเชิญถ่ายรูป กับท่านผู้บังคับบัญชา ผู้ที่รับใบประกาศนะครับ ขอเชิญครับ ครับ ผู้ประสานงานดีเด่นในด้านชุมชนกับสถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศในภาคประชาชน นายสว่างบุญนำ ผู้ใหญ่บ้านบ้านหินโคนหมู่12เรียนเชิญครับ ขอเสียงตบมือครับเป็นผู้ที่ให้ความสำคัญในการประสานงาน ระหว่างชุมชนกับตำรวจเป็นอย่างดีนะครับ
หนึ่ง สอง
ต่อไปเป็นภาคประชาชนที่ให้การสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ ของตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดงานสืบสวนของสถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศได้แก่นายนิยมสมจิต เรียนเชิญครับ
หนึ่ง สอง
ครับ ต่อไปเป็นภาคประชาชนที่มีผลงานการปฏิบัติงานด้านประสานงานในด้านชุมชนอีกท่านหนึ่ง นางสาววนิดาเล็กพิมายเรียนเชิญครับ
หนึ่ง สอง
ขออนุญาตถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
หนึ่ง สอง
ก็ กล่าวตอนเคารพธงชาตินะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับไม่มีอะไรมากนะครับตอนนี้ฟ้าฝนนะครับ ปะพรมน้ำพุทธมนต์นะครับปะพรมน้ำพุทธมนต์นะครับก็ขอบคุณนะครับในกรณีที่ร่วมมือร่วมใจในการปฏิบัติหน้าที่ในรอบ8 เดือนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ คิดว่านะครับก็จะขอความร่วมมือร่วมใจพวกเราอีกครั้งนะครับต่อ ช่วงปีงบประมาณหรือปีต่อๆไปนะครับในตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ เราร่วมทำพิธีนะครับตัวนี้เสร็จนะครับมันจะมีพิธีอีกพิธีหนึ่งก็คือมอบทุนการศึกษาให้ลูกพวกเราให้ลูกให้หลานพวกเรานะครับตอนนี้ก็รอประธาน มามอบอีกที ก็ระหว่างนี้นะครับก็ขออนุญาตนะครับพักรออยู่แถวช่วงนี้นะครับทางวุฒิพร้อมอะไรนะครับ ถ้าผ่านมานะครับผมขออนุญาตนะครับใช้เวลาไม่เกิน5 นาทีเรียกพวกเราจะเข้าแถวตรงนี้อีกทีนะครับขออนุญาตในแถว ตุ้ง เลิกแถว
ผมบอกแล้ว